กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เราก็อยู่เกม Five Nights At Freddy's ภาคแรกนั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้ผมยังไม่ได้ซื้อนะครับ ก็ดาวน์โหลดตามเว็บไซต์ต่างๆมานะครับ ก็อ่า ซึ่งผมก็จะ new game เริ่มเล่นใหม่เลยนะครับ ซึ่งถ้าผมเริ่มที่จะซื้อเกมนี้จริงๆ ผมก็จะซื้อเกมนี้แล้วก็จะพยายามเล่นให้ผ่านคืนที่ห้าไปให้ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้ผมเคยคิดไว้ว่าผมจะเล่นทุกๆปีนะครับ ถ้าจนว่าผมจะผ่าน ห้า คืนทุกภาคในภาคที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ จนว่าผมจะผ่านนะครับ ซึ่งรวมถึง Five Nights ใหม่ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่ง Five Nights ใหม่ผมก็จะพยายามเล่นให้ผ่านนั่นเองนะครับ ส่วนภาคใหม่เลยที่แตกต่างจากภาคนี้ ผมก็อาจจะมีโอกาสได้ไปเล่นนั่นเอง ถ้ามีโอกาสได้เล่น ผมก็จะไปเล่นนั่นเองนะครับ ก็บอกเลยว่าซับผมจะไม่แปลนะครับ เกมนี้บอกเลยว่ามีซับให้แล้วนะครับ ก็ใครอยากดูดูไปนะครับ ส่วนใครฟังภาษาอังกฤษได้ก็ฟังนะครับ ซึ่งผมก็จะใช้เทคนิคในการสมัยก่อนนั้นผมเล่นเกมนี้ ผมคิดว่าผมจะกลัวเกมนี้มากนะครับ ก็ถามว่ากลัวไหมกลัวมากๆเลยที่จะได้เล่นเกมนี้ ครั้งแรกที่ผมเคยเล่นเกมนี้ บอกเลยว่าเอ่อถ่ายแบบกระตุกมากนะครับ ก็เป็นช่วงที่ผมอ่าถ่ายในอ่าเครื่องโทรศัพท์ เจ เจ็ด นะครับ ซึ่งเป็น Samsung เจ เจ็ด นะครับ บอกเลยว่าแหลกมากๆนะครับ โปรแกรมนี่แทบแบบว่าถ่ายอ่าแทบมีพัดลมอะไรแบบเนี้ย ซึ่งผมไม่ได้อัดอะไรแบบนี้เลยนะ แต่สมัยนี้โทรศัพท์ผมก็เริ่มมีอ่าซื้อเครื่องใหม่มาก็ได้ประมาณสามปีมั้งหรือไม่ก็หนึ่งปีนี่แหละนะครับ ก็ได้อัดเกมนี้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผมอัดเกมนี้ไปประมาณสี่ครั้ง แต่ก็ไม่เคยผ่านคืนที่ห้าเลย ผมก็เลยคิดว่าเออจะซื้อเกมตัวเต็ม ก็คือจะซื้อเกมใน Play Store แหละนะครับ ซึ่งราคามันก็ประมาณเก้าสิบเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ซึ่งผมจะซื้อไหม ผมซื้อแน่นอน เมื่อผมซื้อเสร็จแล้ว ผมก็จะเล่นตั้งแต่หนึ่งถึงภาคสี่เลย พอเล่นหนึ่งถึงภาคสี่ปุ๊บ ผมก็จะซื้อไปทีละภาคทีละภาคทีละภาคเรื่อยๆ จนว่าผมจะผ่านถึงคืนที่ห้า พอผมผ่านทุกคืนปุ๊บ ผมก็จะมีคืนที่หกคืนที่เจ็ดด้วยใช่ไหม ผมก็จะเล่นใหม่นะครับ ซึ่งผมจะเล่นใหม่ทำไมนะ ถามว่าถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะเล่นคืนที่หกคืนที่เจ็ด แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็คงจบได้แค่คืนที่ห้า อันนี้อธิบายให้ฟังนะครับ ถ้าใครมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ขอบอกไว้ว่า ผมจะพยายามเล่นให้ผ่านและเล่นพยายามเล่นให้ผ่านให้ได้มากที่สุด ถ้ามันไม่ทำให้ผมหัวร้อนซะก่อนนะครับ ซึ่งเกมนี้น่ากลัวน่ากลัวก็จริงแต่ ความพฤติกรรมของผมเนี่ยเมื่อเล่นเกมผีไปมากๆแล้วมันจะทำให้ผมหัวร้อนเว้ย มันจะทำให้ผมหัวร้อน เมื่อความหัวร้อนเข้าสู่จิตใจผมปุ๊บ มันจะไม่มี jump scare ใดๆ จะไม่มีฉากกรีดใดๆทั้งสิ้น สังทิ้นเลยนะครับสักทิ้นคืออะไรวะ สักทีเลยนะครับ มันจะไม่มี ฉาก jump scare แบบฉากกรีดอะไรเงี้ยไม่มีเลยเพราะว่าผมผ่านแล้วก็ถามว่าถ้าเกมนี้ผมเล่นผ่านได้ Home Sweet Home ผมก็เล่นผ่านได้ ผมเชื่อว่าผมเล่นผ่านได้ ไม่ว่าจะเป็นเกมที่แบบว่า สยองแค่ไหนอ่ะผมก็จะพยายามเล่นให้ผ่านได้ได้เพื่อคนดูนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะพยายามเล่นให้ผ่านนะครับ ใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจคนละหนึ่งไลค์กันด้วยนะครับ ก็บอกเลยว่าคืนแรกมันก็ง่ายมากๆนะครับก็ง่ายๆนะหุ่นพวกอ่าบอนนี่หรือว่าชิก้าอ่าหรือพี่หมีของเราเนี่ยก็จะไม่ค่อยขยับเขยื้อนเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นคืนแรกอ่าสบายชิวๆนะครับตามชื่อคลิปเลยนะครับ และเราก็จะมาดูในคืนที่สองว่าเราจะรับมือกับพวกหุ่น ยังไงนะครับหรือ ถ้าเรียกในนามความว่าอ่าทอยนะครับก็เป็นพวกหุ่นยนต์นี่แหละนะครับ นะเราจะรับหุ่นไอ้พวกนี้ยังไงนะครับ ซึ่งในภาคนี้ผมคิดว่าอ่าผมก็เล่นภาคแรกเนาะส่วนใครอยากให้ผมเล่นภาค ต่อๆไปเรื่อยๆก็ สนับสนุนผมได้เนาะโดยการกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็โดยการอ่าแนะนำเกม ใหม่ๆให้ผมเล่นนะครับเช่นพวกเกมผีเงี้ยผมก็จะเล่นนะครับซึ่งผมมี พี ซี เมื่อไหร่ผมจัดแน่นอน Home Sweet Home ผมขอกล่าวไว้นะครับว่า Home Sweet Home เนี่ยผมเล่นแน่นอนนะถ้าได้มีโอกาสที่จะเล่นในเกม พี ซี เนี่ยผมก็จะเล่นอย่างแน่นอนนะครับไม่พลาดกันแน่นอนใครติดตามมาไว้จะไม่พลาดเกมผีอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ จะได้กินเล่นเกมแนวอ่าญี่ปุ่นกันด้วยนะครับซึ่งเกมแนวญี่ปุ่นเนี่ยผมก็อยากเล่นเนาะมันสยองมากๆมีหลายเกมที่ผมอยากเล่นซึ่งผมเป็นคนหนึ่งที่อยากเล่นเกมผีแบบของญี่ปุ่นมากๆเลยนะถ้าได้มีโอกาสที่จะเล่นเนี่ยผมก็คง cast นะครับ ก็ถามว่ามีโอกาสถ้าได้ cast เนี่ยก็คงดีนะ บอกเลยว่าซื้อเกมแต่ละค่ายเขาแน่นอนนะครับ นะ เมื่อถึงเวลานั้นผมก็คงซื้อเกมแต่ละค่ายมา cast เกมผีดีกว่านะ มันคงทำให้ผมรู้สึกว่าเออ ผมได้รักเกมผีแล้วอะนะ คือ ผมรักเกมสยองขวัญโดยที่แบบว่า ทั้งๆที่ผมกลัวผีด้วยซ้ำอะ ทั้งๆที่ไม่ชอบ แต่กลับกลายเป็นว่าตอนเด็กอะผมไม่ค่อยชอบเลย แต่ตอนโตผมกลับแบบว่าผมชอบซะงั้นนะ คือชอบเล่นน่ะ แล้วมันทำให้ผมติดไง พอติดปุ๊บ พอได้ลองปุ๊บติดเลยนะครับ ติดเกมสยองขวัญนี่แหละ นะ คือมันอาจจะแบบว่ามันทำให้ผมกรี๊ดได้บางทีนะ แต่ถ้าเกมไหนที่มันไหวจริงๆอ่ะ ผมก็ ผมก็บอกไว้แล้วว่าถ้าเกมไหนไหวจริงๆหรือคืนไหนไม่ไหวจริงนั่นแหละ ผมก็พยายามเล่นเกมนี้ให้ผ่านทุกๆปีนั่นเองนะครับ ก็รอชมได้เลยว่า อ่า จะมีหรือเปล่านะ บอกเลยว่ามีทุกปีแน่ แต่ถ้าผ่านเล่นผ่านหมดแล้วอะไรหมดแล้ว ก็จะไม่มีอีกนะครับ ก็รอดูไปแล้วแหละ มันมีแน่นอนนะครับ ก็เหมือนทำใหม่ นะ ซึ่งผมจะเก็บไว้เป็นความทรงจำ นะครับ สำหรับเกม Five Nights At Freddy's เนี่ย ถ้าผมย้อนกลับมาดู ผมจะได้รู้ว่า ผมมีความพยายามมากน้อยแค่ไหนที่ได้เล่นเกมนี้ ซึ่งการดูคลิปตนเองอ่ะ มันก็เหมือนแบบว่าตลกอย่างหนึ่งนะครับ มันทำให้ผมได้ยินเสียงของตนเองสมัยก่อน หรือว่า ถ้าผมโตไปอีกสามปีหรือสี่ปีข้างหน้าเนี่ย ผมจะได้กลับมาฟังเสียงของตนเองในตอนนี้ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ เพราะยังไงเสียงผมก็ต้องเปลี่ยนไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย นะครับ ตอนนี้ก็ตีห้าแล้ว บอกเลยว่าชิลจัดนะครับ เดี๋ยวมีคืนสองแน่นอนครับ ผมจะตัดเป็นทีละ part ทีละ part ไปนะ แล้วก็ที่สำคัญอาจจะมี part รวมด้วยเป็นตอนเดียวจบเนาะ ตอนเดียวจบมี part เต็มๆแน่นอนนะครับ ก็รอรับชมกันได้นะ ถ้ามี part ตอนเดียวจบเนี่ย ก็บอกเลยว่าผมเล่น อ่ะผมจะไม่เฉลยแล้วกัน แล้วก็จะไม่ spoil ด้วยนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์แชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคืนหน้านะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคืนที่สองนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม